สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร โดยเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมา นายพิศ วิริยะอารีธรรม ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร ได้เรียกประชุมสภา สมัยวิสามัญ สมัยที่ 3 ประจำปี 2567 โดยมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร ที่เป็นสจ.จำนวน 26 ท่าน เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ ซึ่งมีพันตำรวจเอกกฤษฎา ภัทรประสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร เป็นผู้เสนอแผนพัฒนาท้องถิ่น และแผนดำเนินงานเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ 2567 รวมถึงการแก้ไขแผนดำเนินงานเพื่อการปฏิบัติเป็นไปตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทย เพื่อให้สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรพิจารณา โดยสาระสำคัญที่น่าสนใจคือโครงการพัฒนาต่างๆ ที่จะสร้างความเจริญและกระตุ้นเศรษฐกิจ รวมถึงเกี่ยวข้องกับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนชาวพิจิตร และการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวบึงสีไฟ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญอยู่ในขณะนี้ โดยพันตำรวจเอกกฤษฎา ภัทรประสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร ได้เสนอโครงการที่เกี่ยวข้องกับบึงสีไฟจำนวน 19 รายการ เช่น โครงการก่อสร้างป้ายบอกสถานที่และระเบียบสวนสาธารณะบึงสีไฟ โครงการก่อสร้างหลักกิโลเมตรทางจักรยานภายในบึงสีไฟ โครงการก่อสร้างกำแพงกันดินบริเวณอาคารสูบน้ำพื้นที่ชุ่มน้ำภายในบึงสีไฟ โครงการติดตั้งเสาไฮแมสภายในสนามของสวนสาธารณะบึงสีไฟจำนวน 5 ต้น โครงการติดตั้งระบบเสียงตามสายในบึงสีไฟ และกล้องวงจรปิด จัดซื้อเครื่องตัดหญ้า เครื่องสูบน้ำ เครื่องพ่นยา เครื่องตัดแต่งพุ่มไม้ เครื่องออกกำลังกาย และที่จะเป็นไฮไลท์คือการจัดซื้อและทำชุดน้ำพุที่จะมีความสูงไม่น้อยกว่า 40 เมตร เพื่อให้เป็นจุดเช็คอินของนักท่องเที่ยวที่มาพักผ่อนหย่อนใจภายในบึงสีไฟ รวมถึงโครงการก่อสร้างป้ายจารึกและป้ายเกียรติยศที่บริเวณสนามจักรยานสลานจิตมงคลสุขอีกด้วย โดยการเสนอโครงการต่างๆ ดังกล่าวข้างต้น เพื่อขอให้สจ.ทั้ง 26 ท่านที่เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ พิจารณาและลงมติเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ ซึ่งหลังจากพันตำรวจเอกกฤษฎา ภัทรประสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร ได้นำเสนอข้อมูลดังกล่าวในสภา และเปิดให้สจ.อภิปรายซักถาม จากนั้นนายพิศ วิริยะอารีธรรม ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร ก็ได้ขอมติว่าสมาชิกท่านใดเห็นชอบ หรืออนุมัติตามที่ฝ่ายบริหารคือพันตำรวจเอกกฤษฎา ภัทรประสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร เสนอมาขอยกมือปรากฏว่า สมาชิกจำนวน 25 ท่าน ยกมือลงมติเป็นเอกฉันท์เห็นชอบเพื่อการดำเนินการตามภารกิจอำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและถูกต้อง ซึ่งทั้งหมดนี้จะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในปีงบประมาณ 2567 คือ ภายในวันที่ 30 กันยายน 2567 ดังกล่าวนั่นเอง